เห็นว่าขี่มอไซค์มาจากกรุงเทพเลยเหรอครับ
ใช่ครับก็ ตั้งกลุ่มรวมตัวแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์กันมาประมาณ10กว่าคันครับผม
มีชื่อกลุ่มไหมครับชื่ออะไร
ก็จริงๆ ก็จะ
จริงมีสองกลุ่มครับ
มันจะเป็น2กลุ่มรวมกันครับกลุ่ม
อ๋อ
บัดดี้ยามาฮ่านะครับ
ครับ
กับอีกกลุ่มหนึ่งจะเป็นแบบเพื่อนที่ทำงานที่ร้านเดียวกัน
อืม
ครับผม
แล้วออกมาตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
ออกมาตอนประมาณ
ตีห้า
ตี 5
ว้าวแล้วขี่ขับกันไหวไหมครับเนี่ย
กว่าๆประมาณนั้นครับผม ก็มากันเรื่อยๆครับ
อืม
ไม่ได้เร็วมาก
ครับแล้วทราบข่าวได้ไงครับถึงมาช่วยที่วัด
ค่อยๆมา
รู้จากไหน
อันนี้
จาก ใครวะจริง จากซอที่ทำงาน
จากซ้อเท่าแก่ครับ
อ๋อรู้จากซอเถ้าแก่
ใช่ครับ
อืมครับ แล้วความรู้สึก จากการที่เรามาทำบุญร่วมกันครั้งนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ดีครับ
ก็ดีครับรู้สึก อิ่มบุญ
ครับ
รู้สึกได้นานนานๆมาร่วมกัน ทำ ประโยชน์ให้สังคมสักทีหนึ่ง
อ๋อแสดงว่าที่กลุ่มเคยทำกิจกรรม
<laughs> ก็มีบ้างครับเรื่อยๆแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทริปแบบ
เป็นพวกอะไรบ้างครับ
สร้างโรงเรียน
อืม
เอาของไปบริจาคช่วยนู่นนี่นั้นอะไรประมาณนั้นครับผม
ครับ อืม
สร้างฝายอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้ที่ไหนอะครับที่เป็น
มีเหรอ มีดิ
อุทัยธานี
อ
โกหกทำไมืมีหมาป่าด้วย
ม โอเคนะครับขออนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
เออ
ตรงไหนอ่ะ
ข้างล่าง
ไปดูอ่ะ
ไปดิ
ยังอยู่จริงอ่ะ
จริง
กลับไปได้วะ
ลิงไงอยู่เป็นฝูงเลยอ่ะ